ทาก็ เก้าโมงห้าสิบห้า ก็ สิบโมงเช้าอะค่ะ เตรียมตัวไปวัด ไม่ได้ไปนาน ลูกสาวคนโต เอ่อ เนื่องจากประกวดนางงามเขามีแค่ สี่ คนเขาจะยกเลิก ก็ต้องมีอีกคนหนึ่ง ก็เลยให้เขาไปช่วยจริง ๆ นะคะ ก็ ก็บอกเขาแหละ ทีแรกเขา ประธานสมาคมไทยก็ชวนเขาไปร่วม แล้วเขาไม่เอาไม่ไป ปีที่แล้วเขาได้ที่โหล่มั้ง เด็กอะเนาะ เราก็บอกว่า เฮ้ย ประกวดนางงามมันไม่ได้แบบให้ยูจะได้ที่ หนึ่ง ไอไม่ได้คาดหวังนะ แค่อยากให้ฝึกความมั่นใจของตัวเอง ความเป็นผู้นำ ความกล้าแสดงออก ใช่ไหมคะ เอ่อ มัน มันจะช่วยเขาได้เวลาเขาโตขึ้น เงี้ย เขาจะได้เอาตัวรอด อย่างน้อย แล้วการแข่งขันทุกอย่างไม่จำเป็นต้องเป็นผู้ชนะ you know อะไรที่เราเข้าร่วมเนี่ย มันดีต่อ ต่อทั้งนั้น อย่างน้องๆ ลูกของน้องอีกคนเนี่ย ที่เขาขี้อาย เขาก็ลูกครึ่ง เขาน่ารัก เขาน่ารัก ลูกครึ่งส่วนใหญ่จะน่ารักเนาะ ขี้อาย จุ๋มจิ๋ม จุ๋มจิ๋ม เราก็บอกว่า เออ ส่งลูกประกวดนะ น้องเขาจะได้ฝึกมีความมั่นใจในตัวเอง อะไรเงี้ย อันนี้นอกเรื่องเลยนะ เราเป็นนักภาษีอากรนะคะ ก็คุยแล้วก็สงกรานต์วัดไทยก็ช่วงนี้แต่ละวัดเขาก็เปลี่ยนกันนะคะ ช่วงเมษายน เพราะว่า เอ่อ ที่อเมริกาก็อย่างที่บอกอะค่ะ เขาจัด สิบสาม สิบสี่ สิบห้า เหมือนบ้านเราไม่ได้ เขาก็จะจัด weekend ใช่ไหมคะ วันนี้วัดไทยที่เลตันฝั่งเหนือ ก่อนหน้านี้ก็เป็นวัดลาว อาทิตย์ที่แล้วก็เป็นวัดลาว เราไม่ได้ไป เอฟก็เอากับข้าวมาให้กิน ส่วนใหญ่ไปวัดก็ไปหาของกินนะคะ ก็วันนี้ก็เตรียมอาหารไปนิดหน่อยไปช่วยบ้างนะคะ เอาไปถอนเงินบริจาค สปอนเซอร์นางงาม ตามภาษาแม่เล้าแม่ยก เฮ้ย แฟนกลับมาละไปส่งลูกเขาแต่งหน้าเขาต้องประกวดนะคะ สงกรานต์ที่อเมริกาเนี่ย คนไทยจะเยอะ แล้วก็ของกินก็จะเยอะ ของขายก็จะเยอะนะคะ เราก็ไป เอ่อ ร่วมกันเสวนาหาเฮกันตามภาษาคนอยากพักผ่อนนะคะ วันนี้แหวนเพชรก็ไม่ค่อยได้ทำอะไรมากนะคะ ก็คือเมื่อเช้าก็คุยกับแฟนเรื่อง IRS นะคะ เจ้าหน้าที่ที่เรารู้จักเนี่ย ปกติเราทำงานร่วมกับ IRS ฝั่ง West นะคะ IRS Liaison เนี่ย ก็จะเป็นเจ้าหน้าที่ ที่ประสานงานกับผู้เสียภาษีอากร ไม่ ไม่ใช่ เอ่อ Tax Professional ก็คือนักภาษีอากร เขาจะไม่คุยตรงกับ เอ่อ ผู้เสียภาษีนะคะ เจ้าหน้าที่ฝั่งนี้เขาจะคุยกับ Tax Professional เหมือนเราเพื่อจะได้สื่อสารต่อกับผู้เสียภาษีใช่ไหมคะ เพราะว่าเจ้าหน้าที่เขาก็ไม่เยอะนะคะ เขามีโครงการนี้มานานแล้ว เรา เราจะเจอเขาทุกปี เขามีสัมมนามีอะไรบ่อยให้เรามาเจอบ่อยๆ ถูกไหม เราก็ไป ไปเจอเขาอย่างเงี้ย เขาก็ลาออกเรารู้เขาแหละ เอ่อ โจดี้เนี่ย โจดี้ เราเคยเป็นวิทยากรให้เขารอบหนึ่งเมื่อสองสามปีก่อนนะคะ ฝั่งคนไทยที่เราแปล เขาก็ลาออก เราก็รู้ว่าเขาต้องลาออก ทีนี้คนใหม่เนี่ย ลิซ่าเนี่ย เขาก็บอกว่าเออเป็นตัวแทนแล้วก็อีเมลกันไปกันมาเขาก็ส่งข่าวสารให้อยู่ เมื่อวานนี้ได้รับอีเมลว่าเออฉันจะ retire แล้วนะอ้าว retire แล้วยังไม่ได้เจอกันเป็นทางการเจอที่เพิ่งลาออกตายค่ะแล้วว่า tax professional ฝั่ง West you จะติดต่อใครให้ you โทรนะเอ้ากรรม กรรมสิขนาดเอ่อเราเป็นนักเสียภาษีเรา ช่วยเราง่ายกว่านะคะช่องทางเราเร็วกว่าเนี่ยเราก็มีปัญหาเลยงานนี้ถูกไหมคะ แล้วก็แล้วแล้วสมมุติอย่างเรานักภาษีอากรยัง ยังมียัง แบบคนที่ดูแลกลุ่มเราอะลดลงแล้ว กลุ่มผู้เสียภาษีทั่วไปอะ you know ถ้าถ้าใครอยู่อเมริกาจะทราบว่า โทรหาหา ไอ อาร์ เอส ทีไม่ได้ง่าย โทรสามชั่วโมงตัดสายไปเฉยก็มี ใช่ไหมคะ นี่มันมันเป็นเรื่องจริง แล้ว ปัญหาไม่ใช่ได้แก้ได้ง่ายนะ อย่างปีก่อนๆปีที่แล้วอะเสียภาษีทุกปีเขาจะมาเปิดเปิดให้คนเข้าไป walk in ใช่ไหมสำนักงาน ไอ อาร์ เอส ทุกที่เลย ปีนี้ไม่มีนะแหวนเพชรไม่เจอเลย เพราะว่าเอ่อท่านประธานีคนใหม่ เอาคนออกตั้งแต่ต้นปีนะคะ ก็คือเอ่อรอบแรกเนี่ยเขา ตามที่ทราบมาเขาเสนอให้เกษียณก่อนถูกไหมคะเป็นเป็นเรื่องปกติ ตามมารยาทให้เกษียณทีนี้คนก็ไม่อยากเกษียณเขาก็ push หรือ ให้ออกเลย คนก็เริ่มกลัวกันกิ้วหดตดหายไอ้ไม่แหวนเพชรไม่ได้โม้นี่เป็นเรื่องจริงถ้าใครมีญาติทำงานที่ ไอ อาร์ เอส เขาจะทราบนะคะ นี้มารอบล่าสุดเนี่ยให้จ่ายเงินเดือนจนถึงเกือบสิ้นปี นะคะแล้วก็ให้ลาออก หรือ volunteer ให้ลาออกเนี้ยก็คืออย่างเอ่อเจ้าหน้าที่เอ่อ senior liaison ที่เราติดต่ออยู่เขาก็เกษียณเขาใช้ความเป็นอะไรที่ polite และสุภาพที่สุดคือคือ retire ใช่ไหมคะเขาก็เกษียณตายห่ากูทำไงดีวะ เรื่อง itin กูยังแก้ไม่ได้เลย แล้วยังคิดว่าเอ๊ะ itin ใครจะมาทำอีก you know เดี๋ยวหาถูกแจ้งว่าเป็นคนไม่ถูกกฎหมายอีกถูกปะเพราะว่าไอ้ท่านประธานาธิบดีคนปัจจุบันของเราเนี่ย มีข้อตกลง ให้กรมสรรพากรอเมริกา ให้ข้อมูลกับ Department of Homeland เนี่ยตายห่าเลยแล้วใครจะกล้าเราก็เราก็มองข้ามในแง่บวกเราพยายามบอกผู้เสียภาษีที่ที่โดดกลุ่มอาทิตย์ว่าการเสียภาษีอะเป็น good cause ในทาง immigration you know ทำให้ อาจจะช่วย หรือช่วยแบบไม่ถูก deport ก็ได้อย่างยกตัวอย่างที่เราเห็นเห็นอยู่ คนที่เป็น itin พอแต่งงานเสียภาษีมาตลอดเนี่ยเคสเขาผ่านง่ายแทบไม่ต้องสัมภาษณ์ถูกไหมคะเพราะเขาเสียภาษี อย่างพี่ที่เรารู้จักเนี่ยแกก็มาโดดนานละรุ่นพระเจ้าหาว แกก็มี itin เออแกก็มี เอส เอ็น แกไป ทำเรื่องลี้พงลี้ภัยอะไรของแกไม่รู้เราแฟนแกทำให้เราก็ไม่ยุ่งเนาะแกก็ได้ เอส เอส เอ็น แกก็ work permit ทีแกก็ได้ห้าปีเพราะแกยื่นภาษีตลอดแกถูกดักจับดักไม่ได้ดักจับหรอกถูกตรวจหลายรอบแกแฟนแกก็กับแกก็เอาภาษีให้เขาดูเขาก็ให้ยก ผ่านมาตลอดเขาก็ไม่ทำอะไรแกใช่ไหมคะคือมันเป็นเหมือนอะไร ช่วยเขาได้อะ you know เรื่องการเสียภาษีเรื่องแบบภาษีอะนี่มันเป็นเรื่องจริงและเป็นเคสจริงนะแล้วคุณกลับไปอ่านของทนาย ฝรั่งเกี่ยวกับ immigration เนี่ย คุณก็จะเห็นว่า เอ่อ paying tax is a good cause you know ก็คือหมายถึงว่า เอ่อ เป็นอะไรที่ช่วยคุณได้เรื่อง immigration เราไม่ใช่ทนายหรืออะไรนะ เราเล่าให้ฟังตามที่เราอ่านนะคะ ความรู้รอบโต๊ะของนักภาษีอากร เพราะไม่เกี่ยวกันน่ะ you know เราถามว่าเรา เราเดือดร้อน We will serve เอ่อ ได้ค่ะ เดี๋ยวยกเลิกตัวนี้ เดี๋ยวคุย ค่ะ มีเรื่องพอดีไปเผลอไปเซ็นสัญญากำจัดแมลง แล้วก็เอาดูไปดูมาตายห่าห่วงแมว แมวมีหลายตัวแมวไปกินหญ้าด้วย อุ๊ย อะไรไม่รู้แหวนเพชรวุ่นวาย เลยต่อไปก็ให้แฟนจัดการเรื่องสัญญานะ ต่อคุยต่อค่ะ เรื่อง เรื่องพวกเนี้ย เรื่องภาษี เรื่อง immigration เจ้าหน้าที่ลดคน มันไม่ใช่ผู้เสียภาษีเอง เอา เอาง่ายๆ เรา เรา focus on business tax เนี่ย มันมีหลายเคสแบบว่า เออ ต้องส่ง paper filing เนี้ย paper filing เหมือนต้องปริ้นกระดาษส่ง e-file ไม่ได้ เราไม่รู้เกิดจากสาเหตุอะไร มันมีหลายสาเหตุใช่ไหม e-file ไม่ได้ อาจจะว่าส่งแบบไปแล้ว ไอ อาร์ เอส ไม่เคยได้รับแบบ ก็ ไอ อาร์ เอส ก็หาว่า เอ่อ ไม่เคยยื่นแบบ เราก็ส่งไปอย่างลูกค้าเราที่ฟลอริดา ขนาดเอาแบบไปยื่นที่สำนักงานเลย ไอ อาร์ เอส ฝั่งฟลอริดา ก็บอกไม่ได้รับ เรื่องจริง เมลไปลงทะเบียน ก็บอกไม่ได้รับ S Corporation Election ส่งไปสองปีก็บอกได้รับ ทั้งแฟกซ์ทั้งเมล ตอบตอบไปสี่รอบ เราทีนี้เรา เรารู้ได้ไงว่า เอ่อ มันเกิดปัญหา เราก็คุยกับเจ้าหน้าที่ liaison senior liaison ที่เรารู้จักมาละ แกมาหลายปี เราเป็นนักภาษีมาเป็นสิบกว่าปีแล้วเนาะ เราก็ทำงานกับคนนี้มาตลอด แกบอกว่า you รู้ไหมมันเป็นระบบคอมพิวเตอร์ มันเป็น automatic generated document from the computer system you know and um, therefore it keeps sending keep sending it ก็ ก็เข้าใจเนาะ เพราะว่า why it keeps sending it เขาก็บอกว่า because somebody who received the paper did not scan or update the system. Why is that? Because หมายถึงว่า not all the ไอ อาร์ เอส employee ใช่ไหม ถึงว่าเขามีประสิทธิภาพ เพราะว่า อัน อันนี้เป็นเรื่องจริงนะ อย่างน้องที่ทำ ไอ อาร์ เอส เขาบอกว่าพี่ส่งเอกสารไปไม่ใช่เจ้าหน้าที่จะรู้เรื่องเนี้ย เขาไม่สแกนเขาไม่อัปเดต อย่างเรา เราไปทำเคส เอ่อ ลูกค้าเราที่ฮาวายนะคะ ที่ ที่มีปัญหาบอกว่า เอ่อ ไม่ได้ยื่นแบบนะคะ แต่ แต่แหวนเพชรที่ยื่นแบบอยู่แล้ว แหวนเพชรใช้ระบบ e-file system ที่เรียกเก็บลูกค้าเราอะเกือบแสนเหรียญ หลายหมื่นเหรียญเลยนะ บอกว่าไม่ได้ยื่นแบบ บอกว่า you under report เราก็ไปแย้งนะคะ เรา เราแย้ง เราให้ทีมเราโทรก็ติดไม่ติดสักที ไอ อาร์ เอส นี้เราก็ไปทำเรื่อง เอ่อ เขาเรียกว่า dissolution เอ่อ dissolution หมายถึงว่า เป็นกรณีที่ว่าคนที่ทำได้ก็คือพวก อี เอ ซี พี เอ หรือ เอ่อ attorney ที่เกี่ยวกับด้านภาษีอากร คือไปคุยกับเจ้าหน้าที่โดยตรง เราก็แก้ปัญหาให้ถึง beginning until the end ใช่ไหมคะ ทีนี้เราก็ไปคุยก็ไปเจอเจอเจ้าหน้าที่เขาแก้ปัญหาอะไรได้ไหมไม่ได้ พอแก้ปัญหาอะไรไม่ได้เขาเขาก็ส่งเรื่องมาที่ advocate ที่ฮาวาย เราก็คุยกับเจ้าหน้าที่โดยตรงที่ฮาวายโทรไปโทรมาเราก็ส่งเอกสาร ทีนี้เขาเราก็เลยทราบสาเหตุว่า โอ้ เอกสารส่งไปอ่ะเขาไม่ได้รับเขาไม่ได้สแกน ไม่ได้เข้าระบบ อ่าเขาเขาเอ่อเขามี เท็น ไนน์ ไนน์ เค อะค่ะไม่รู้ เท็น ไนน์ ไนน์ เค บัตรเครดิตส่งไปน่ะห้าหมื่นแต่ you report เป็นศูนย์อ่ะเออแล้วระบบปีนี้มัน zero zero reporting เราบอก zero ได้ไงวะ เรา report ไปตั้งเอ่อยอดตั้งสองสามแสนเหรียญ เราก็เอา financial statement ให้เขาดู เวลาถูก audit business tax นะคะ สิ่งที่คุณจะถูกขอก็คือ general ledger นะคะ ทุกบัญชีเลยนะคะ balance sheet profit and loss you know โชว์ทุกอย่างนะ โชว์ทุกอย่างเลย อยู่ต้อง proof ใบเสร็จ bank statement สองร้อยกว่าหน้า โชว์หมดเลยปีนั้นเราเรา proof everything นะคะเรา proof ให้เขาเห็น เขาก็ เออ surrender you know I got the document เขาก็อัปเดตเจ้าหน้าที่คนนั้นก็เป็นระดับ senior เขาคือ ถ้าเป็นระดับ senior ก็คืออย่างน้อยเขาต้องแบบจบบัญชีนะ เป็น high level ละเขาถึงแก้เคสได้ แล้วก็คุยกันรู้เรื่องเพราะเรานักบัญชีด้วยกันเนาะอย่างเพื่อนเราที่จบเรียนจบที่จุฬาจบพวกจบปริญญาโทเนี่ยเป็นเจ้าหน้าที่ ไอ อาร์ เอส agent ก็หลายคนไม่รู้มันถูกไล่ออกก็ไม่รู้แต่ทราบว่าคนหนึ่งถูก lay off ต่ออ่าต่อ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 แต่ถ้าอยู่ถ้าเพื่อนเราอยู่เป็นที่ state audit เยอะนะคะ connection เยอะ แต่เขาพวกนี้มันเป็น high integrity ใต้โต๊ะอะไรไม่ได้ ถ้าเราทำอะไรถูกต้องเนี่ย ก็ก็ไม่มีปัญหา ต่อนนี้เราก็เคสแล้วก็ผ่าน แล้วก็ penalty อะไรต่างๆเกือบแสนเหรียญน่ะอ่าบางมีมีรอบหนึ่งที่น้องจ่ายไปโดยไม่บอกเราก็หลายหมื่นเหรียญนะคะน้องก็ได้คืนมาแล้วบวก interest บวกดอกเบี้ย แล้วก็waive fee ทุกอย่าง สรุปแล้วอืมเคสนี้จบสองปีนะคะ นี่เราให้ฟังนี่คือปัญหาที่ว่าเราติดต่อกับ ไอ อาร์ เอส ยากขณะเราเป็นเจ้าหน้าที่ของเอ่อเป็นนักเสียภาษีเอง แล้วมีช่องทางที่ติดต่อได้โดยไม่ใช่คนเสียภาษีนะ Hey howdy เอา I'm writing about the tax and I'll talk to you guys later. Okay, you get ready. อันนี้วันนี้จะพาเพื่อนไปวัดเคเรนกับมาตินนะคะ เพื่อนพาไปเมืองไทยชอบมากซื้อชุดไทยพาใส่ชุดไทยนะคะ วันนี้จะไปวัดไป วันนี้จะ เอ่อทะเลไหลไม่ทำงานนิดนึงนะคะ ก็เดี๋ยวเดี๋ยวมาคุยต่อแต่แต่ลูกค้าก็โทรหาตลอดนะคะ เดี๋ยวก็จะโพสต์ต่อแล้วพรุ่งนี้จะคุยต่อด้วยวันนี้สามวันติดต่อกันเขาเรียกว่าการทำบุญค่ะ การทำบุญดิฉันไม่ มันมีหลายแบบเนาะเราให้ความรู้แล้วก็เป็นการทำบุญถูกปะ you know เราถือว่าเป็นวิทยาทานอย่างหนึ่งที่ช่วยเหลือคนอื่นถามว่าเราเดือดร้อนไหมเราก็เดือดร้อนเรื่อง itin agent ที่มัน expire ปีที่แล้วเราส่งเอกสารเขาไม่ได้รับ เราก็ตามตามไม่ได้สักทีค่ะ เอานิกรรมเลยแหวนเพชรถามว่ามันมันทำให้แหวนเพชรรายได้คือเพิ่มขึ้นไม่ไม่เยอะค่ะทำ itin สิ่งที่เราทำได้ก็คือตอนนี้ก็คือเรากรอกแล้วเราอะไรเราก็ make appointment ให้เขาไปเจอเจ้าหน้าที่เลย เพราะว่าเอ่อถ้าส่งเอกสารไป original ต้นฉบับเนี่ยมันก็หาย มันมีสิทธิ์หายเยอะ มันมันไม่หายก็มีแต่หายมันก็เกือบครึ่งอะ you know แล้วเราทำอะไรไม่ได้อะตามก็ไม่ได้ คนรับ track อะไรไม่ได้ เพราะว่ามันไม่มีเลข you know ใช่ไหมคะยกเว้นไปเจอเจ้าหน้าที่เราก็อย่างเงี้ยก็คงแก้ปัญหาอย่างเงี้ยแล้วก็ก็ไม่รู้ว่าใครจะกล้าทำ itin หรือเปล่า เพราะว่าตอนนี้เรื่อง ไอ อาร์ เอส แล้วประธานาธิบดีคนปัจจุบันก็ไม่รู้หนาวรู้ร้อนอะไรของแก มันมันไม่รู้อะไร stable เพราะแกเป็นอะไรที่ hot มาก first holiday and second holiday you know แบบเราก็ตามตีผิดๆเพราะว่ามันกระทบทุกอย่างเลยแกแบบ กระทบทั้งเรื่อง tariff เรื่อง economy เรื่อง tax แล้วเอ่อเจ้าหน้าที่ของรัฐบาลที่เขาให้ไล่ออกเออให้ออกเนี่ย ไม่ใช่แต่ ไอ อาร์ เอส you know พวก เอฟ บี ไอ agent เงี้ย พวกที่จับ fraud จับอะไรเงี้ยให้เขาออกหมดเลยอะตาม Park Recreation ก็ให้เขาออกเงี้ยดูแลสวนป่าดูแล โอ๊ยอะไรกันในชีวิต you know เขาจะทำเหมือนเป็นบริษัทเหรออะไรเงี้ยรัฐบาลแบบ เอ่อมันมันมันมีมันอะไรดีๆเยอะๆที่เขาทำเช่นลดเงินที่ช่วยเหลือคนที่ไม่กลุ่มไม่จำเป็น มันมันมันก็มี you know มันมันก็มีทั้งดีและไม่ดีแต่ละเราเราก็จะโฟกัสสิ่งที่กระทบกับเราถูกไหมคะกระทบกับผู้เสียภาษีก่อนเราเราก็คอยดูกันต่อไปเราก็คอยอัปเดตเพราะว่าตัวเองตามข่าวติดๆสิ่งที่เราทำก็นี้โฟกัสกับกลุ่มลูกค้าเราว่าผลกระทบกับเขายังไง แต่เราเชื่อว่าของจะถูกแพงฝรั่งกินข้าวนอกบ้านกินอาหารไทย อาหารไทยเป็นอะไรที่เลิศนะคะแล้วกลุ่มคนมีตังค์ก็มีเยอะที่เขาสู้ได้นะคะขนาดเอ่อวันเราอย่างกลุ่มเราเนี่ยเราก็กลัวกระทบเพราะว่าเขาปิด park ไปเยอะเราอยู่เมืองท่องเที่ยวใช่ไหมร้านเราอยู่ฝั่งโน้นนะคะเขาก็เราก็ predict หรือ forecast หรือคาดการณ์เลยว่า เออมันน่าจะลดลงยอดเนี้ยเราก็ สองสาม เดือนหลังต้องเอาเงินไปใส่เราก็คุยกับน้องๆลูกน้องว่าเออทุกเธอเป็น salary นะ you know you ห้ามบ่นนะถ้าเวลาลูกค้าเยอะเขาก็เข้าใจเขาก็ทำกันเต็มที่เนาะก็เออเราจะลดลดเงินเดือนเขาก็ไม่ได้เขาเป็น salary เขาต้องดูแลครอบครัวต้องต้องดูแลกันทุกกันแต่ต้องเข้าใจกันและกันถูกไหมคะเราทำงานร่วมกันเราทำงานเป็นทีมนะคะอย่างเด็กที่ร้านนี่คือลูกน้องที่ร้านไม่มีเจ้าพ่อเจ้าแม่เพราะว่าได้ข่าวว่าเจ้าของร้านแรงกว่าเจ้าที่ <laughs> ปกติร้านอาหารไทยเจ้าที่จะเยอะใช่ไหมเป็นเรื่องปกติถูกปะมีทุกที่ใช่ไหมเราก็ตลอดใช่ไหมฮะโลก Cyber Security นี่มันอยู่เพศฝั่ง West Maryland Virginia ก็เป็นเพชรก็ทราบค่ะข่าวใครเป็นยังไงร้านไหนหรือฝั่งโคโลราโดฝั่งแคลิฟอร์เนียถามแหวนเพชรโอ้มีคนหลังไมค์มาตลอดพี่แหวนรู้เรื่องพวกนี้เปล่าอ้าวจะไปรู้ได้ไงน้ำเนี่ยนะส่งข่าวนะแล้วฟังสองมุมสามมุมแบบโอเคฟังไว้ไม่ว่าอะไร you know เป็นเรื่องอะไรนี้โอเค happy สงกรานต์นะคะกำลังจะพาเพื่อนไปวัดไทยแล้วก็เขาใส่ชุดไทยด้วยเขาชอบมากแล้วก็เดี๋ยวถ่ายรูปลงแล้วก็พรุ่งนี้มาคุยกันต่ออีกเรื่องมีมีเรื่องให้คุยตลอดนะคะอ่าภาษียังไม่เสร็จนะคะไม่เสร็จแล้วก็เอ่อ พยายามจะทำเพราะว่าช่วงปวดไหล่มากเมื่อช่วงวันที่ สิบห้า ตอนนี้ก็ดีขึ้นต้องเบาๆหน่อยเพราะว่า เหนื่อยเหมือนกันนะคะ แล้วก็เอ่อ เหนื่อยก็เงินหามาแต่ละบาทมันไม่ได้ง่ายเนาะเหมือนขายอาหารกว่าจะได้แต่ละบาทเราเข้าใจคุณค่ะ เราก็ small business นะคะอะไรประหยัดได้เราก็ประหยัดแต่ บางเรื่องเรื่องภาษีอากรสิ่งที่คุณต้องทำและต้องป้องกันคือทำให้มันถูกต้องให้มากที่สุดนะคะ เพราะว่าทุกอย่างต่อไปอาจจะเป็นระบบคอมพิวเตอร์ แล้วระบบคอมพิวเตอร์ detection เนี่ยมันจะมี threshold ของมันอยู่อย่างด้านรายได้ค่าใช้จ่ายเนี่ยทำอะไรให้มันเหมาะสมนะคะ แล้วก็ เราแนะนำเลยคุณต้องมี tax professional ที่มีความรู้ช่วยคุณไม่ไม่ต้องแหวนเพชรไม่จำเป็นค่ะ ซี พี เอ เกิดขึ้นเยอะมาก ซี พี เอ คนไทยที่แคลิฟอร์เนียหลายคนเวอร์จิเนียหลายคนฝั่งนิวยอร์กก็มีหลายคนติดต่อเขาไปนะคะแหวนเชื่อว่าในฐานะเป็นนักบัญชีและนักภาษีอากรเนี่ย ทุกคนจะมี integrity มีระดับที่เขาต้องดูแลรักษา ผลประโยชน์ของคุณนะคะ ส่วนคุณจะเลือกใครเนี่ย เอาที่ว่าคุณถูกจริตเขาแค่ไหนนะคะ บางบางคนก็เกลียดแหวนเพชรเนี่ย บางคนก็ชอบแหวนเพชรปลื้มมากอย่างเงี้ย เป็นตั้งแต่เด็กเสิร์ฟมาพี่แหวนหนูมีร้านหนูต้องมาหาพี่ อันนี้คือแฟนคลับและกลุ่ม target group ของเราเราเราคุยกับลูกน้องนะคะเราบอกว่า เฮ้ย น้องคนนี้ฉันรู้จักมานาน ดูแลมันดีๆนะ เออ น้องคนนี้ต้องมี discount ให้มันนะ อย่าไปทวงหนี้มันนะสงสารมัน เออคนเนี้ยเขาโอเคเขาน่ารักเขารวยอยู่แล้วเขาจ่ายตรงเวลาไม่ต้องมีอะไรเขาขออะไรให้เขา เอ่อทำอะไรก็ให้เขาถึงแม้ไม่ใช่ขอบเขตเรามาถามแหวนเพชรก่อนบางเพชรก็ไม่คิดตังค์นะคะ อย่างลูกค้ากลุ่มรายใหญ่คาบุกิเราเนี่ยเราดูแลเขาหมดแล้วนะตั้งแต่ กอบยกหนี้ เอส บี เอ คิดตังค์เขาไม่ได้ ยกหนี้เป็นลูกกี่แสนเหรียญเนี่ยปกติเราคิดพันห้าหรือสองพันเราก็ไม่กล้าคิดเขาเพราะว่าเขาเป็นลูกค้ารายใหญ่แล้วเขาก็ ดูแลลูกน้องเราดีเขาคุยกับลูกน้องเราดีไงลูกน้องเราไม่มีปัญหาครับปลื้มมีอะไรก็ให้ลูกน้องเรา คืออย่างแหวนเพชรเนี่ยใครจะว่าลูกน้องไม่ได้ you know ต้อง ต้องแต่ลูกน้องเราไป rude หรือไปไม่ polite กับลูกค้าเราไม่ได้ แล้วเด็กไทยไม่มีค่ะ เด็กออฟฟิศที่กรุงเทพเป็นคนไทยเป็นนิสัยดีมารยาทดี เด็กออฟฟิศที่อเมริกาก็นิสัยดีมารยาทดี ไม่มีใครเหมือนแหวนเพชรแหวนเพชรก็ไม่ใช่ว่าเป็นคนนิสัยดีมารยาทไม่ดีแหวนเพชรแต่ไม่มีข้อจำกัดเหมือนกันนะคะ ถ้าแบบ ทนอะไรไม่ได้นะ แต่ก็พยายามที่จะลดที่จะไม่ไม่ว่าใครโดยไร้สาระ แต่จริง ๆ ไม่ไม่ไม่นะแหวนเพชรจะไม่ ไม่ว่าใครโดยที่ไม่จำเป็นนะถ้าแบบกวนจริง ๆ ก็เอาเลยจับเข่าคุยกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะนะคะก็คือแบบเอ่อ customer is my partnership นะ not God you know you should know that working with me is the friendly you know เราทำให้คุณเหมือนเราเป็นเจ้าของธุรกิจหรือเป็นนักบัญชีของคุณแล้วเราทำให้ดีที่สุดถูกไหมคะอย่าง กลุ่มลูกค้าเราอย่างเฮียอย่างพี่อย่างอะไรเงี้ย you know เราเราถือว่าเราต้องดูแลเขาแล้วน้องๆทุกคนบางทีออกจากวงการไปแล้วก็เฮ้ยไปตั้งตัวไปทำอะไรให้ดีจะทำใหม่ก็อย่าเพิ่งท้อเราก็บอกเขาคนที่ success เราไม่อิจฉาเราดีใจ เพราะเรารู้สึกปลื้มอย่างลูกค้าเราเศรษฐีอ่ะมันมันมีเยอะเหมือนกันนะ เราจะบอกเราทำทำภาษีให้เศรษฐีเยอะ ที่แบบว่าแค่แค่เงินปันผลก็ สองแสน เหรียญต่อปีอะนะคะ รายได้เขาเป็นล้าน ๆ อย่างเงี้ย you know แบบเราเห็นหมดเลยไงว่า เอ๊ะ ทำไมเขาได้รายได้ขนาดนี้ อ๋อ เขาทำงานหนัก แล้วเขาก็เป็นคนที่มีความคิด ที่แบบเป็นผู้นำ บางทีเราบอกค่าทำบัญชีอย่ามาต่อเลยนะคะ รายได้ขนาดนี้ you know ให้เขาไปเถอะ เราก็ไม่ได้รวยอะไรมากมายกว่าเขา you know แต่เราก็ มีคนบอกว่าแหวนเพชรอะรวยมาก มีโครงการ พันแปดร้อย ล้านเนี่ย แหวนเพชรรวยค่ะ มากหรือไม่มากอยู่ที่ใจนะคะ แต่ถ้ามองตัวเองก็รวยแล้วมีความสุขค่ะ เราตอนนี้ปัจจุบันลูกค้าที่มีอยู่ก็พอที่จะจ่ายลูกน้อง ลูกค้าใหม่ก็รับอยู่นะคะ โม้นิดนึงนะคะ ถ้าเราถูกจริตกันลูกค้าลาออกเราก็ไม่ว่านะคะ ทุกคนมีสิทธิ์ที่จะเลือกได้ บางคนก็ว่าเราแพงเงี้ย เราไม่ว่ากัน เราไม่โกรธ เราก็ยินดีมอบส่งถ่ายข้อมูลให้นะคะ เรา เราเป็นมืออาชีพนะคะ เรา nobody perfect เนาะ ทำงาน ก็ happy สงกรานต์นะคะ ทำอะไรก็ ไม่ อย่าผิดศีล อย่าทำร้ายคนอื่นนะคะ แล้วก็ทำความดีให้มากที่สุด ไม่จำเป็น ความดีไม่จำเป็นต้องออกจากเงินจากกระเป๋านะ มันเป็นอะไรได้หลายอย่าง การให้ความรู้ การเผื่อแผ่ การให้เท่าที่มี การ การไม่ทำร้ายจิตใจ การไม่พูดจาทำให้คนอื่นเสียใจอะไรเงี้ย ซึ่งตัวเองก็พยายามจะไม่พูดสิ่งนั้น แล้วก็แต่บางครั้งหลาย ๆ ครั้งก็ เอ่อ รักตัวเองให้มากที่สุด แล้วก็ความห่วงความคิดของคนอื่นมันเป็นอีกประเด็นเราบังคับไม่ได้เนาะ บางที เอ่อ สิ่งที่เราทำตั้งใจว่าคิดดีอาจจะไม่ดีต่อคนอื่นเงี้ย เราก็อย่าคิดมาก อันไหนที่คุณมีเจตนาที่ดีก็ทำไปนะคะ ดูแลตัวเอง อโรคยาปรมาลาภา Happy สงกรานต์ Day สำหรับ อ่า ฝั่งยูทาห์นะคะ จะไปสงกรานต์เดี๋ยวถ่ายรูปมาโชว์ สวัสดีค่ะ เดี๋ยวเจอกันใหม่